ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่บ้านกุดชุงนะครับ บ้าน วันนี้เรานัดกับน้องน้ำอ้อยกับน้องน้ำตาลครับผม มาจะไปหาหน่อไม้ครับผม ฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ย่างกลับมาเฮือน ใส่ยืนเบิ่งกันนะ เฮือนเจ้า นี่ครับ นี่คือสภาพบ้านเฮือนน้องน้ำตาลกับน้องอ้อยเด้อครับนี่ พี่ เพิ่นก็ยังมุงฝาอยู่ อยู่กันสี่สาวบ่ตอนนี้ มีน้องน้ำตาล น้ำอ้อย แล้วก็แม่น้องน้ำอ้อยครับ กับแม่เฒ่าเพิ่นครับ สี่คนเนาะ อยู่สี่สาวครับ สบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
สบายดีแม่น้องน้ำอ้อย
สบายดี
นี่ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมน้องน้ำอ้อยครับผม กับแม่เพิ่น สาวผู้ไทยบ้านกุดชุง เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตครับ น้องน้ำอ้อย มีพี่น้องจักคน
บ่มี
เจ้า เป็นลูกผู้เดียวบ่ ลูกสาวเดียวเลย
ลูกสาวเดียว
แม่เพิ่นนี่บ่มีลูกเลยเนาะเจ้านี่มี
บ่มี
ผัวเด้ไปไส
ผัวเสีย
ผัวเสียแล้ว ได้เสียจักปีล่ะ
ได้ 5 ปี
โอ้ ตั้งแต่ลูกสาวยังน้อยๆ อยู่ตอนนี้
9 ปีลูกสาว
พู้นน่ะครับ เลี้ยงลูกมา ตอนนี้น้องน้ำอ้อยเรียนอยู่ ม.ใดแล้วนี่ ม.4 บ่ทันได้จบครับ ปีสุดท้ายก็จั่งจะจบ ม.ต้น จะใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ ครับ พู้นน่ะ สภาพบ้านเพิ่นครับ ก็ยังจนอยู่ครับพี่ ฝาไม้ เจ้าก็เป็นโสดมา 5 ปีแล้วติ
5 ปี บ่มีผู้เอา
โอ้ บ่คิดอยากเอาผัวเลย
บ่มีผู้เอานี่แหละ ทุกข์ยาก
เขาว่าทุกข์หลายก็เลยบ่มีคนเอา
<laughs>
แต่ว่าก็ไผเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยเขาซั่น
ดำสองสามแม่ลูก
ได้ข้าวพอกินอยู่บ่ ได้ข้าวปีละจักสอบ
ข้าวก็บ่หลายแหละ 30 20 30 สอบ
30 สอบ กุ้มปีอยู่บ่
เธอก็บ่กุ้ม
บ่กุ้มปีซ้ำ
เธอขายให้ลูกก็บ่กุ้ม
โอ้ เจ้าได้ซื้อข้าวกินติซั่นยามจักหน่อยนี่ เหลือบ่ปีนี้
ยืมกิน ยังบ่ฮู้
ยืมกินเอา
ยืมกิน
โอ้
ซื้อบ่มีเงิน
ซื้อเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นว่าครับ น่ะ เฮือนเพิ่น เพิ่นน่ะฝาไม้ไผ่นี่ครับ เบิดเฮือนมีแต่ มีไผอยู่นำแน่ เบิดเฮือนเจ้า
บ่มี
ผัวกับผู้ชายบ่มีเลย
มีผู้ชาย
มีแต่แม่เฒ่าผู้เดียว
แม่เฒ่าแล้วแม่ค่ะ
จักปีแล้วแม่เฒ่าเจ้า
70 ปลาย
โอ้
70 กว่าแหละ
ครับ น้องน้ำอ้อยก็เรียน
ถามไม่รู้ อ้ายก็ไปหาเงินก็บ่ได้ บ่จัก
โอ้
ไปบ่จักมา อยู่นำหมู่ลาวนี่ โอ้ มันบ่ได้เงินได้คำเนาะ ไปตามมาเลยแหละ
โอ้ ลูกสาวเจ้าก็ผู้จบผู้งามอยู่เนาะ เรียนเก่งอยู่บ่น้องน้ำอ้อยนี่ พอได้อยู่บ่
พอได้
บ่
เห็นจะเก่ง เห็นบินมี
โอ้
อยู่ได้กว่าเอ้ยอีก
ถ้าจบ ม.4 แล้วจะได้ต่อ ม.5 ม.6 ม.7 นำเขาบ่ล่ะนี่ บ่ฮู้ เอารอซะก่อน หามีเงินมีคำ น้องน้ำอ้อยครับ เพิ่นก็ ตอนนี้กำลังเรียน ม.4 ขึ้น เปิดเทอมนี่ก็ขึ้น ม.4 ครับ คือ ม.ต้น ถ้าอยู่ลาวนี่ก็ ม.ต้น บ้านเฮาก็ ม.4 นี่จะเป็น ม.ปลายแล้ว แต่ว่าอยู่ลาวเพิ่นบ่มี ป.6 ครับ เพิ่นเรียนฮอด ป.5 เพิ่นก็ขึ้น ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ไป ครับ ไปโรงเรียน ไปเงินไปโรงเรียนมื้อละจักหลายปานใดล่ะนี่ ผู้นี้ แม่ให้ไปเท่าใด แต่ละมื้อให้ไปจักพัน
10 พัน
10 พัน
แม่ให้ 10 พัน ถ้าลางมื้อก็บ่ได้
โอ้ย ห่อข้าวไปกินเอาบ่
เอาถือข้าวไป
โอ้ ถือข้าวไปกิน
ข้าวไปกิน
ไกลบ่โรงเรียน
โอ้โห
หึ
4 หลัก
4 หลัก 4 หลักก็ 4 กิโลครับ บ้านหยังก็ เรียนอยู่โรงเรียนใด
นามะเกือ
นามะเกือ ครับ ห่อข้าวไปกินเอา ลางมื้อก็บ่ได้เงินเลยติ
บ่ได้เงิน
ถ้าได้ 10 พันไปซื้อหยังแน่
ได้แต่ซื้อน้ำ
ซื้อแต่ขนม
ซื้อน้ำกิน
โอ้ 10 พันมันก็บ่ได้หลายเด้เนาะ ถ้าเป็นไทยก็ 20 บาท ถ้าเงินไทยเนาะ แม่น แล้วก็ตีเป็น 20 บาท
แม่น เป็น 20 บาท ได้แต่น้ำส้มในเมืองไทยเนาะ
เจ้าคือให้หน่อย แต่ถือบ่ให้จัก 20 พัน
ก็บ่มี เอามาแต่เจอ มันบ่ได้หาบ่ได้นี่นะ อาศัยแต่ไก่เป็ดไข่ไก่ก็พอได้แต่สี่สองสามโต สี่ห้าโต ก็บ่ได้หาหยังเนาะ บ่ได้มีเวกหยัง
บ่
อยู่บ้านก็
แล้วดำนาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง คือนี้แหละ
บ่มีคนจ้างเลยบ่
บ่มีจ้าง เขาจ้างเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นก็ทุกข์ยากในนี้แหละ ไปไร่ไปนา
โอ้
เพื่อมันแล้วก็แล้ว
นี่ครับ
บ่ได้เฮ็ดเพิ่น
มาสัมภาษณ์เพิ่นครับ ถ้าผู้ใดจิตใจกุศล จิตใจบุญก็ซ่อยเหลือเพิ่นได้เด้อครับ ส่งเสริมการศึกษาเพิ่นครับ ตอนนี้เจ้าไปโรงเรียนเจ้าได้รถขี่ไปนำผู้ใด
เธอก็ไปนำเขา มันหมู่มีหมู่นะ เธอก็ซื้อน้ำมันซื้อนำเขา
ซ่อยน้ำมันเขาบ่
ซ่อยน้ำมันเขา ไปนำหมู่
เอา บ่มีรถส่วนตัวหรือบ่มีรถจักรส่วนตัวเลยบ่
บ่มี
แม่นบ่น้ำอ้อย โอ้
นี่ก็
เจ้าคือไอ้
ขานี่มาไอ้เทินแล้วค่ะ ป้าเบน
บ่ โอ้ โอ้ เพิ่นก็ลำบากอยู่ครับน้องน้ำอ้อย ผมก็มา ได้มาพ้อเพิ่นเมื่อวานนี่แหละ ก็เลยอยากมาถามประวัติชีวิตเพิ่นเนี่ยแหละครับ เพิ่นกับแม่เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้าง ผัวตายมา 5 ปีแล้ว แต่ว่าน้ำอ้อยก็อยากเรียนหนังสืออยู่ติ บ่ มักเรียนหนังสืออยู่บ่เจ้า
มักอยู่
เพิ่นก็ขี้อายครับน้องน้ำอ้อย แม่นอยู่ ถ้าไปทำงาน แต่ว่าแถวนี้เขาไปทำงานไทยหลายเนาะ แถวในน้องบ้านนี่เนาะ
ไปอยู่
น้ำอ้อยอยากไปทำงานไทยอยู่บ่ อยากไปเฮ็ดเวียกไทยบ่ โอ้ย บ่อยากได้เงินหลายบ่ ฮะ บ่อยากได้ไปเฮ็ด ได้เงิน หาเงินซอยแม่บ่
ใหญ่ก่อน
ให้ใหญ่ซะก่อน
ใหญ่ก่อน
เออ ครับ
เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดจักเทื่อ บ่ได้ลงเฮือนจักเทื่อ บ่ได้ขยะแม่จักเทื่อนะ
บ่ พวกหมู่รุ่นเดียวกันก็อยู่บ้าน หมู่บ้านนี่ก็บ่ค่อยหลายบ่ บ่คือสาวน้ำตาลเนาะ สาวน้ำตาลนี่เพิ่น
ไปนี่บ่ได้ไปเจ้านะ
เพิ่นหมู่หลาย
เราก็อยู่พี้แต่น้อย เราก็บ่ได้อยู่พี้แต่น้อย
โอ้ ครับ นี่ล่ะครับ ผมมาคลิปนี้ก็มาสัมภาษณ์ มาถามข่าวชีวิต วิถีชีวิตเพิ่นครับ เพิ่นก็อยู่เลี้ยงแม่เฒ่า เบิดเฮือนก็มีสี่คนนี่แหละครับ มีแม่เฒ่าเพิ่น แล้วก็มีแม่ครับ มีน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลเพิ่นก็บ่มีแม่คือกันบ่ น้องน้ำตาล
บ่มีแม่
แต่ว่าน้องน้ำอ้อยเพิ่นบ่มีพ่อ <laughs> ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ถ้าผู้ใดอยากซ่อยเหลือ อยากอุปถัมภ์ อยากส่งเสริมน้องน้ำตาลให้ได้มีเงินเป็นทุนการศึกษาเล่าเรียนก็ติดต่อมาได้เด้อครับผม ผมจะเป็นสะพานบุญให้เด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อน้องน้ำตาลเด้อ บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพิ่นนะ สวัสดีนะ
สวัสดี
เออ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ